หลังจากที่มีการเปิดเวทีให้ข้อมูลเรื่องโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์อยู่ที่มหาลัยอุบลราชธานี เฮ็ดให้คนที่มาร่วมเวทีเสวนาเกิดความตื่นโตเพราะได้รับรู้ข้อมูลอีกด้านที่ยังบ่เคยเปิดเผยต่อพื้นที่สื่อมาก่อน โดยผู้เข้าร่วมมาจากหลายองค์กรในจังหวัดอุบลราชธานี รวมทั้งนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย ที่ผ่านมาการโฆษณาเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ตามสื่อต่างๆมักฉายภาพในเชิงบวกมาตลอด จากวงเสวนาเรื่องมหันตภัยที่เกิดจากนิวเคลียร์ เฮ็ดให้องค์กรภาคีหลายกลุ่มในจังหวัดอุบลต่างร่วมตัวและมาร่วมใจกันเดินรณรงค์เพื่อให้ชาวบ้านทั่วไปได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ และแสดงเจตนาล่มบ่คือบ่เอาด้วยกับการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี การร่วมเดินรณรงค์เพื่อให้ข้อมูลแก่คนในจังหวัดอุบลเทื่อนี้ก็เพื่อมุ่งหวังที่จะให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่เกิดขึ้น เพราะที่ผ่านมามีกรณีตัวอย่างเช่นการระเบิดโรงงานนิวเคลียร์อยู่เชอร์โนบิลประเทศยูเครน หรือสารตกค้างอยู่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นแม้ว่านิวเคลียร์จะเป็นพลังงานสะอาด แต่ผลกระทบก็เป็นตาย้านกว่าที่คิดไว้หลาย
ครับในฐานะที่ผมเป็นลูกหลานเมืองอุบลนะครับ ผมคิดว่าแน่นอนเลยว่าเฮาต้องได้รับผลกระทบอย่างหลายเลยที่ห้ามเป็นเฮาตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขึ้น เพราะมันสิเป็นทางด้านอันสิ่งแวดล้อมทรัพยากร การอยู่การกินของพี่น้องชาวอุบล การหายใจ การติดพันธุกรรมที่สามารถเปลี่ยนได้ DNA เฮากันสิสามารถได้เพราะว่าในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี่มันสิมีสารประกอบที่เขาเรียกว่าอันฝนเหลืองที่มันสิมีสารโคบอล60ที่ผสมอยู่หันหรือฝนเหลืองก็คือมันสิสามารถทะลุทะลวงได้คล้ายๆกับรังสีแกมมาที่มันสิสามารถถ้ามันถือรถถือต้นไม้จังซี่มันสิสามารถ หลอมละลายมันสิสามารถเฮ็ดให้ DNA กลายพันธุ์ได้เลยครับ
ใช้ พลังงานทางเลือกนะใช้ลมหรือว่าน้ำเขามีอยู่แล้วคือเขื่อนเขาโตทั่วประเทศคือพออยู่แล้ว นะครับพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นพลังงานนิวเคลียร์บ่จำเป็นเลยบ่จำเป็นในการสร้างในประเทศไทยเลย
การรวบรัดที่จะเร่งดำเนินงานเฮ็ดให้ประชาชนที่ยังบ่ทันได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารบ่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และคนอุบลจำนวนบ่น้อยก็บ่เชื่อมั่นต่อความปลอดภัยในการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ อำนาจตัดสินใจคงบ่แม่นเฉพาะรัฐบาลหรือกลุ่มผู้บริหารเท่านั้น แต่ชาวบ้านควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตและดำรงอยู่อย่างปลอดภัยโดยปราศจากความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น คำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองเครือข่ายพกสมจังหวัดอุบลราชธานีรายงาน